สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมสำหรับธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎพิจิกมีน วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินที่ดูแล channel แทนผู้อ่านจะแนบให้ใต้คลิปด้านล่าง พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram สำหรับท่านใดสนใจเช่าหินมงคลนะคะ เพื่อเสริมพลังงานก็ที่ Instagram นะ ผู้อ่านปรับลดขนาดแล้วก็พยายามปรับสมดุลให้สามารถที่จะสัมผัสจับต้องได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy โดยรวมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาหัวข้อนี้สำหรับความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นมาอัปเดตอาการกันหน่อย ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสลับกันหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณจากใจสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่ง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากันเลยว่า ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ มีอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ขอทราบเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน โอ้ ขออีกครั้งนะคะ ขอทราบเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาธาตุน้ำ Energy โดยรวมเป็นยังไง การเริ่มต้นใหม่ ไหนดูซิ Judgment ตัวเขาเป็น Judgment Ace of Cups Strength ตัวคุณเป็นยังไงบ้างคะ Four Wands บางท่านบางคู่มี Energy ของ Twin Flame Connection นะ อาจจะมีดราม่าถึงขั้นที่เงียบหายไป ไม่คุณก็เขานี่แหละ อาจจะตัดสินใจขอยุติการพูดคุยหรือห่างกันสักระยะ แต่จริงๆแล้วก็เหมือนกับไม่ได้พูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งนะ เท่าที่ดูพลังงานโดยรวมแล้วนะคะ ทีนี้ Energy เป็น The Sun คุณทั้งคู่มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ The Sun ในที่นี้ ถ้าในความหมายคู่เป็นประเด็นมีความเป็นไปได้ว่าต่อเมื่อคุณทั้งคู่พร้อม ต้องบอกว่าทั้งคู่พร้อมนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจในการดำเนินชีวิตมากขึ้น มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเกณฑ์การกลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง คุณอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะ หรืออาจจะสลับกันก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นอดีตสามีอดีตภรรยาเพราะ energy ของการมีบุตรมีเด็กอยู่ตรงนี้ เด็กหรือบุตรอาจจะเป็นตัวเชื่อมให้คุณทั้งคู่ อาจจะมีเกณฑ์การต้องกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง Judgment คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ และ Eight of Cups รวมถึง Strength ออกมาบอกว่าตัวเขาในเวลานี้เหมือนมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณยังรู้สึกดีอยู่ค่ะ แต่ยังไม่ได้มีความรู้สึกในระดับที่อยากที่จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนเดิม เพราะ เอ ที่เป็น Ace of Cups มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขามีความรู้สึกว่ารักษาระยะห่างไว้เป็นการดี ตัวเขาในเวลานี้โฟกัสไปที่เรื่องส่วนตัว เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจ เรื่องการดำเนินชีวิต หรือเรื่องภาระหน้าที่รับผิดชอบบุตรที่เขาอาจจะมีกับคุณ หรืออาจจะสลับกันก็ได้นะคะ คุณอาจจะดีลกับพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้สำหรับบางท่าน แต่ Energy ก็บอกบอกว่าเขาในเวลานี้โฟกัสไปที่เรื่องส่วนตัว เรื่องงาน เรื่องเงินของเขาล้วนๆเลย เขาอยากที่จะทำชีวิตของเขาอะให้มันดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของคุณภาพชีวิต เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ตัวคุณเป็น Three of Cups ค่ะนะแล้วก็ Nine of Pentacles Ten of Cups คุณใช้เวลาช่วงนี้อยู่กับครอบครัวเหมือนกันนะ Energy คล้ายๆกัน หันกลับมาทบทวนพิจารณาความสัมพันธ์อีกครั้ง ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มองดูว่าตัวคุณอาจจะมีเรื่องราวการที่จะต้องรับผิดชอบครอบครัวเยอะ หรือคนรอบข้างไม่คุณก็เขาเนี่ยแหละแต่ energy ออกมาจากฝั่งคุณอาจจะคนรอบข้างอาจจะมีเหตุทำให้คุณทั้งคู่ไม่มีเวลาให้กันหรือมีเหตุให้ต้องห่างกัน อาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจอยู่ด้วยกันเนี่ยมีคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับบางท่าน คุณโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินในช่วงเวลานี้คุณเข้าสังคมค่อนข้างเยอะมาก พยายามที่จะหาสิ่งใหม่ๆอยู่เหมือนกัน แต่ในใจก็ยังคิดถึงใครคนนี้อยู่ตลอดเวลา ผู้อ่านมองดูว่า energy ของการสื่อสารนั้นมีอยู่ คุณอาจจะคอยดูเขาอยู่ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะสลับกัน แต่มีความเป็นไปได้ว่าเมื่อคุณทั้งคู่พร้อม ไม่คุณก็เขานี่แหละอาจจะมีเกณฑ์การได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง เริ่มต้นพูดคุยความสัมพันธ์เป็นไปในลักษณะที่ดี อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะ คือเหมือนเริ่มต้นใหม่หมดเลย หรือฟื้นคุยกันใหม่หมดเลยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น จะต้องทำไง หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ถ้าไปแตะระดับความสัมพันธ์ปั๊บนะ เอที่โอ้โหเขาคิดต่างกับคุณทันทีในเรื่องความรักเขาต้องการเวลามากๆ ต้องการ space ส่วนตัว ต้องการพื้นที่ส่วนตัวสูง พอเวลาที่พูดถึงเรื่อง commitment หรือกลับมารักกันอีกครั้งเนี่ย บอกแล้วว่ายังไม่พร้อม อาจจะต้องนะคะ เก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ในลักษณะเป็นเพื่อนที่ดีกันไปก่อน จะ take action ยังไงในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกัน หรือว่าชาวราศีมังกร ขอโทษค่ะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินหรือชาวราศีมังกร หรือธาตุน้ำ แต่ทีนี้ energy ออกมาบอกคุณว่า เวลาที่เขานึกถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเต็มไปด้วย toxic คุณทั้งคู่อาจจะผ่านขั้นตอนของการพูดคุยหรือว่ามองเห็นแง่ที่ไม่ดีซึ่งกันและกันมาค่อนข้างเยอะ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณเวลานี้เขากลัวเรื่องการที่เรียกได้ว่า toxic การพูดการถกเถียง ดังนั้นเอที่ออกมาบอกว่าเหมือนเขาพยายามที่จะเคลียร์ตรงนี้ให้หลุดออกไปก่อนนะ พร้อมแล้วถึงจะคุยเป็นประมาณนี้ เป็น toxic relationship เหมือนกันไม่คุณก็เขานะคะ ทีนี้ energy ของคุณเป็น Ace of Pentacles นั่นหมายความว่าคุณโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินอย่างหนักทีเดียว คุณต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคุณให้ดีขึ้น เตรียมพร้อมตัวคุณเองสำหรับรักครั้งใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้ามา The Sun ยังหมายถึงการเริ่มต้นใหม่และ New Love ได้อีกด้วย บทสรุปของคุณทั้งคู่คือก้าวต่อไป ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิต ตัวเขาเองก็พยายามที่จะสลัดให้หลุดพ้นความรู้สึกที่มัน toxic เดิมๆ ตัวคุณเองก็พยายามก้าวต่อไป พยายามใช้ชีวิตให้ดีที่สุดนะคะ แต่ energy ของ Four of Wands เป็น energy ของการแต่งงาน การเริ่มต้นใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน คนคนนี้อาจจะเป็น Twin Flame ได้ อาจจะเต็มไปด้วยความรัก ความรู้สึก อาจจะเคยมี commitment ถึงขั้นที่เรียกว่าแต่งงานจดทะเบียนสมรส แต่ว่ามีเหตุให้ต้องห่างต้องยุติกันไป มองดูมีเกณฑ์การจะกลับมาพูดคุยกันใหม่ แต่อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อน ความสัมพันธ์จะพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป มันสามารถจะกลับมาเข้าที่เข้าทางได้ต่อเมื่อคุณทั้งคู่เป็น The Sun แล้วนั่นเอง หรือเด็กบุตรหลานอาจจะมีส่วนสำคัญที่ดึงให้คุณทั้งคู่ได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง แต่อาจจะไม่ใช่ในระยะเวลาเร็วๆนี้ แต่การ communicate ในช่วงนี้มองดูว่าเหมือนคุณได้พูดคุยกันบ้างแล้วล่ะ พูดคุยกันเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว ปรึกษาหารือกันเป็นแนวนี้ แต่ถ้าพูดถึง commitment ความรักปั๊บ เขาก็จะเหมือนกับประมาณว่าหันความสนใจไปเรื่องอื่น จะไม่ตอบคุณในเรื่องนั้นซะทีเดียว ก็เอจี้ยังมาบอกว่าเป็นไปที่ทางที่ดี ความสัมพันธ์ยังไม่จบ แต่อาจจะยังต้องใช้เวลา มองดูโดยรวมแล้ว ช่วงครึ่งเดือนแรกเป็นครึ่งเดือนที่คุณทั้งคู่โฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องการใช้ชีวิต ครอบครัวของคุณทั้งสองฝ่าย มองดูว่าเหมือนคุณทั้งคู่อาจจะเป็นผู้นำครอบครัวนะดูแลทุกคนในในบ้านในครอบครัวก็อาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องตัวนั้นก่อนนะคะ เป็นเอจี้ของการพักจริงๆนะ แต่มองดูโดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะ นิ่งค่ะนะ แล้วก็จะไม่มี toxic ในช่วงครึ่งเดือนแรกแล้ว เดี๋ยวเรามาส่อง Future Love กันดีไหมใช้คำว่าส่อง <laughs> อนาคตความรักธาตุน้ำเป็นยังไงคะ ขอเปิดดูหน่อยฮะ อืมยังคงอยู่ในช่วงของการจะต้องพยายาม balance อารมณ์ความรู้สึกให้ดี หรือเรียกได้ว่าเยียวยาค่ะ เยียวยาจิตใจ คุณทั้งทั้งคุณและเขาอาจจะเคยมีคำพูดอะไรที่มันมันใส่กันจนจนรุนแรงอะนะอาจจะมีแผลกันบ้างนะ energy ของการพักผ่อนหย่อนใจ wish พักผ่อน อีกหนึ่งใบค่ะ อืม คุณทั้งคู่จะต้องผ่านขั้นตอนของการพัฒนาความรู้สึกอารมณ์ ปรับสมดุลอารมณ์ของคุณทั้งคู่ให้ดีเลย คุณทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับคุณก็รู้สึกว่าเขาทำคุณเจ็บ เขาก็รู้สึกว่าคุณทำเขาเจ็บ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณทั้งคู่เยียวยาจิตใจ แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปในหนทางของคุณที่มันควรจะเป็น ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่มีใครวิ่งไล่ตามใครในช่วงเวลานี้ เป็นการเริ่มต้นใหม่ล้วนๆ บางท่านอาจจะพบเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ หรือบางท่านก้าวต่อไปโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักซะส่วนใหญ่ คือเหมือนกับเป็นช่วงเวลาพักนะคะ พักเบรกความสัมพันธ์ แต่เอที่โดยรวมออกบอกว่ามีการพูดคุยกันนะคะ ยังไม่ได้ห่างหายกันไปไหน แต่พูดคุยกันในลักษณะที่ เต็มไปด้วยความรู้สึกห่วงใยมิตรภาพประมาณนี้มากกว่า เอาละค่ะ Archangel มีอะไรอยากจะบอกคุณ เอจิโนค่ะ น่าที่จะไม่ใช่ช่วงเวลาอันเหมาะสมในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ไม่จำเป็นต้องเร่งเกมนะ สบายๆไปก่อน Meditation brings answer ค่ะ สุดท้ายค่ะ Big Happy Change เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะทำให้คุณมีความสุขประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงานและความรักด้วย มองดูบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่สำหรับคนที่เป็นประเด็นในช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะไปเร่งเกมเร่งเกมนะคะ ใช้เวลาอยู่กับตัวคุณเองถามใจตัวคุณเองให้ดีๆก่อนนะคะ แล้วก็ก้าวต่อไปอย่างมีสติทุกๆคำตอบอะค่ะ ตัวคุณจะสามารถประสบพบเจอนะคะ ได้จากการที่คุณตั้งคำถามกับตัวเองอย่างถูกต้อง แล้วก็มองหาทางเดินหรือว่าหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะพัฒนาตัวตนของคุณต่อไป เขาเองก็พัฒนาตัวเขา ตัวคุณก็พัฒนาตัวคุณ ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตไปก่อน เมื่อถึงเวลานะคะ The Sun และ Four of Wands อยู่ตรงนี้ด้วยโชคชะตาของคุณทั้งคู่คงจะยังมีเหตุเกี่ยวเนื่องให้ได้กลับมาพูดคุยกัน เอาละค่ะ Healing Angel อยากจะบอกอะไร Awakening การตื่นรู้เป็นสิ่งสำคัญมาคู่กับ meditation เลยนะ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าช่วงเวลานี้ถ้าใจสับสนร้อนรุ่มวุ่นวายใจ พยายามเคลียร์ตัวเองอยู่นิ่งๆ อย่าเบลมตัวเอง หมายถึงอย่าโกรธโทษตัวเอง อย่าโทษว่าเป็นความผิดเรา อย่าโทษความผิดคนนู้น ไม่ต้องค่ะ ตอนนี้มีอะไรที่สำคัญที่สุดเริ่มจากสิ่งนั้นก่อนนะ เรื่องความรักเราอาจจะพักไว้ก่อนได้ เพราะมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าเรื่องนี้รอคุณอยู่นะ เอาล่ะ เซนต์เกเบรียลมีอะไรอยากที่จะบอกคุณคะ เอเนจีออกมาบอกว่ามันจะมีการถือกำเนิดกำเนิดใหม่เกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณจะต้องมีเกณฑ์การตั้งเป้าหมายใหม่ บางครั้งคุณอาจจะยังออยู่กับโฟกัสอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะช้าสักนิดหนึ่ง ลองตั้งเป้าหมายใหม่ดูค่ะ เอเจมาบอกว่าให้คุณตั้งเป้าหมายใหม่ create ใหม่ สร้างทำใหม่ เพื่อที่จะให้ในวันข้างหน้านะคะคุณอาจจะได้พบรักครั้งใหม่ที่ดี หรือถ้าจะกับคนคนนี้ คุณก็จะมองหาทางออกในการแก้ปัญหาให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันกลับมาดีได้ดังเดิมอย่างที่ใจคุณทั้งคู่ต้องการ ต้องบอกว่าทั้งคู่เพราะจริงๆ The Sun ขึ้นเนี่ย ความรู้สึกรวมเนี่ยมีต่อกันอยู่ แต่เขารู้สึกว่าพอเวลาพูดถึงความสัมพันธ์ที่จะมีต่อคุณเขาจะยังไม่อยากตอบ ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นกำลังใจให้ธาตุน้ำนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรก พบกันใหม่นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังสำหรับธาตุน้ำ สวัสดีค่ะ